สวัสดีค่ะ พบกับช่องชมพูร่าเริงนะคะ วันนี้เราจะมากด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  กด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 อะไรนั้นอยากรู้ไหมคะ เราจะเฉลยกันนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเฉลยเราจะมากด POPCAT นั่นเองนะคะ เราจะลองกด POPCAT กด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 ดูสิว่าเราจะกด POPCAT ได้เท่าไหร่นะคะ อยากรู้ไหมเอ่ย ถ้าอยากรู้เรามาลองดูกันเลยค่ะ นี่เองพร้อม let's go ว้าย POPCAT หายค่ะ แบบนะคะ เออ นี่ค่ะขึ้นแล้วค่ะ เครื่องมันจะช้าๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวพอเรากดไปเรื่อยๆ มันอาจจะดีขึ้นค่ะ นี่นะคะ เรากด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 นะคะ กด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 ดูสิคะ เราจะได้เท่าไหร่เอ่ย เราจะกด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 ไปเรื่อยๆนะคะ กดแล้วก็หยุดนะคะ เพราะเครื่องมันค้างนั่นเองค่ะ แบบนะคะ เรากดรัวเครื่องก็จะค้างรอก่อนนะคะ กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้มันกดรัวมากๆเลยค่ะ เราจะกดทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะคะ แต่ก็จะช้าเกินไป ถ้าเรากดรัวมากมันก็จะค้างค่ะ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะเนี่ย เรามาดูกัน ครั้งนี้เราจะกดไม่หยุดเลยนะคะ เราจะกดรัวไปเลยนะคะ แล้วเรามาดูคะแนนตอนท้ายกันค่ะ ว่าได้เท่าไหร่ พอเครื่องมันค้างเราต้องกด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 นะคะ กด ตามกำลังมือเราเองค่ะ เรากดได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ กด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  อยากรู้คะแนนไหมคะ งั้นเราหยุดก่อนนะคะ แล้วมารอดูคะแนนกันดีไหมคะ ดูกันเลยค่ะ แบบนะคะ เครื่องมันค้างค่ะ กดมากเครื่องก็ค้างอย่างเงี้ยค่ะ แป๊บนะคะ อุ้ย ได้เท่านี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรากดต่ออีกอีกนะคะ กดต่อให้ถึง สองพันเลยค่ะ กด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 ไปเรื่อยๆนะคะ กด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 ดูสิคะเราจะกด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 จนกว่าเราจะหยุดนะคะ เราหยุดแล้วเราจะมาดูอีกทีค่ะว่าได้เท่าไหร่เพราะเครื่องมันจะค้างๆหน่อยนะคะ เรามาดูกันอีกทีหนึ่งตอนกดเสร็จนะคะ เราจะกดไปเรื่อยๆนะคะ อุ้ยเราจะกดแล้ว แล้วเราพอเรากดเสร็จเราก็มาดูคะแนนกันนะคะ ว่าประเทศไทยเราได้อันดับที่เท่าไหร่กันแล้วตอนนี้ แต่ดูดูตรงนี้แล้วก็น่าจะได้สองเราต้องขึ้นอันดับให้ได้ค่ะ เราต้องอันดับให้ถึงโลกให้ได้ค่ะ เราต้องถึงหนึ่งเราต้องอันดับขึ้นหนึ่งนะคะ เรากดไปเลยนะคะกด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 อ่า เราหยุดก่อนนะคะ แล้วรอให้เลขขึ้นนะคะ ว่าเราจะได้เท่าไหร่ แบบนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โหได้เยอะเลยค่ะ งั้นเรามาดูอันดับของประเทศกันดีกว่า เอ้ย แต่ว่ามันก็กดได้นิดหน่อยนะคะ แล้วเรามาดูอันดับกันค่ะ โอ้โห ประเทศไทยได้สองลงมาสองอีกแล้วค่ะ เราพยายามให้ประเทศไทยขึ้นอันดับหนึ่งให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบหนึ่งดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเอาออกก่อนนะคะ แป๊บนะคะ เรามาเริ่มดีกว่าค่ะ เราจะให้ได้สองพันนะคะ เราจะทำให้ได้สองพันเลย ถ้าเราทำได้สองพัน เราก็จะได้ทำตามที่เราหวังว่าเราได้สองพัน อุ้ยมันซูมด้วยค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ ให้เครื่องมันกดๆไปหน่อยหน่อยนึง อุ้ยหนึ่งพันห้าแล้วค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปดแล้ว เดี๋ยวดูดิคะ เราจะได้เท่าไหร่ อุ้ยทำไมมันซูมอย่างเงี้ย แบบนะคะ อุ้ยได้ครึ่งทางแล้วค่ะ ต้องให้ได้สองพันให้ได้นะคะ สองพันกว่าๆก็ได้ค่ะ กดให้ได้สองพันนะ อุ้ยเกือบจะสองพันแล้วค่ะ เจ็ด หนึ่งพันเจ็ดกว่าแล้วนะคะ กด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 รัวๆเลยค่ะ อ่าเราหยุดกันนะคะลองดูโอ้ยแปดหนึ่งพันแปดกว่าแล้วค่ะ อืมคราวนี้เรามาดูนะคะ จะได้สองพันกว่าหรือสองพันลงเลย เรามาดูกันนะคะ เราจะกดไม่หยุดเลยนะคะ ครั้งนี้ กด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 เลยค่ะ อ่า หยุดก่อนนะคะ รอให้เลขขึ้นก่อนค่ะ อุ้ยสองพันห้าแล้วค่ะ ตามเป้าหมายเป๊ะเลย แต่ก็ไม่ได้เป๊ะสักเท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้เราจบกันเพียงเท่านี้นะคะ อุ้ยยังไม่จบสิคะ เรามาดูลำดับ เรามาดูคะแนนของประเทศไทยกันดีกว่าค่ะ ได้เท่าไหร่ เรามาดูกันนะคะ ขึ้น โอ้โห ประเทศไทยได้เท่านี้เองอะค่ะ ตกอันดับใหม่อีกแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องให้ได้อันดับขึ้นนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมากดใหม่นะคะ เออ ครั้งนี้ อันดับมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆๆๆๆค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ กดลงไม่ได้ค่ะ งั้นสำหรับวันนี้เราพอแค่นี้นะคะ ครั้งหน้าเราจะมากด POPCAT ใหม่ แล้วก็มาดูอันดับใหม่นะคะ ว่าประเทศไทยได้เท่าไหร่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย